เห็นไหมครับพี่น้องนี่คือความหมายของคำว่าน้อยแต่มากบางครั้งการทำอะไรเล็กๆสามารถที่จะสร้าง Impact ที่ยิ่งใหญ่ได้ทั้งหมดมันคือศิลปะครับศิลปะในการคุยกับคนเอาง่ายๆครับ คนที่จะเป็นผู้นำ ความหมายเหมือนกันเลยสมมุติบอกว่าเฮ้ยเข้าใจป่ะ กับ พอเห็นภาพไหมครับเห็นไหมฮะความหมายมันคือความหมายเดียวกันแต่คนที่สองก็จะได้ใจของคนที่เป็นลูกน้อง มากกว่าหรือ เฮ้ยเรื่องนี้คุณไม่รู้เหรอกับ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังความหมายเหมือนกันเลยครับว่าผมกำลังจะเล่าในสิ่งที่คุณไม่รู้แต่การใช้คำเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมโหฬารฉะนั้นครับพี่น้องครับวันนี้ผมมีสองคำ และรองเท้าเขียว ที่จะเปลี่ยนโลกของคุณและคนรอบข้างแบบตัวพ่อตัวแม่กีฬา จัดไปอเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย พูดเรื่องนี้ครับว่า คุณจะโหดแค่ไหนก็ได้แต่คุณก็ต้องมีมุมอ่อนโยนให้กำลังใจเช่นเดียวกันฉะนั้นวันนี้จะมีสี่คำครับ ที่การเป็นผู้นำ การเป็นหัวหน้า พยายามพูดบ้างอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยชอบพูดคำว่า well done well done ทำได้ดีฮะ ทำได้ดี ไม่อยากพูดเหมือนอเล็กซ์ เฟอร์กูสันมีคำอื่นไหมมี option อื่นไหมอามีเดี๋ยววันนี้จัดให้สามครับ brilliant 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 แปลว่าเฉียบฮะ เฉียบ หรือ fantastic fantastic อันนี้แปลว่าเลิศ อ่ะอยากได้สามพยางค์อีกคำก็ incredible incredible เทพเหลือเชื่อ พี่น้องครับสี่คำนี้แหละครับพูดให้ติดปากแล้วจะดีฮะ ซึ่งหลังจากจบตำนานของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปเก้าปีนี่โอ้แฟนแมนยูคิดถึงจริงๆเพราะตอนนี้เมืองแมนเชสเตอร์ไม่ใช่สีแดงแล้วครับกลายเป็นสีฟ้าตำนานอเล็กซ์จบไปการผจญภัยผู้นำต่างเมืองของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เริ่มขึ้นครับเป๊ปตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดฮะห้าปีหลังสุดเนี่ยแมนซิซีดไปสี่แชมป์ลีกอังกฤษครับคือผมดูแค่ วิธีแต่งตัวของเขาเนี่ยในวันฉลองรับแชมป์ล่าสุดนี่ก็บอกได้เลยครับว่าเขาไม่ธรรมดา ดูครับพี่น้องครับ พี่น้องดูรูปนี้แล้วเห็นอะไรครับ อย่าไปดูซิก้าที่อยู่ในปากของเป๊ปนะครับ เนื่องจากผมเป็นคนชอบแต่งตัวเนี่ย ผมเห็นว่า เขาเฉียบมาก ในการที่จะได้ใจสโมสรได้ใจทีมงานและได้ใจสปอนเซอร์ส่วนตัวการทำอะไรแล้ว win ชนะใจทุกคนนี่เป็นสิ่งที่ยากมากเรื่องที่หนึ่งครับทำไมสโมสรชอบครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเป็นคนที่เนียบมากนะฮะเขาบอกภรรยาเขาเนี่ยมาสอนเขาแต่งตัวฉะนั้นคุณจะเห็นครับว่าทีมงานของเป๊ปทุกคนเนี่ย แต่งตัว เหมือนกันหมดครับ ซึ่งการแต่งตัวเหมือนกันหมดเนี่ย มันเป็นการสื่อว่าไม่มีใครเหนือกว่า ไม่มีใครด้อยกว่า ไม่มีคำว่าฉัน ไม่มีคำว่าผม มีแต่คำว่าเรา สองเนี่ยผมว่าเขาได้ใจทีมงานมากนะครับ คืออย่าลืมฮะ พวกสตาฟโค้ชที่ไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ชหรือว่าผู้เล่นเนี่ย พวกนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ ฉะนั้นผมสังเกตเห็นรองเท้าสีเขียวแล้วผมก็ make connection คือเป๊ปเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของพูม่าซึ่งเขาก็รู้ครับว่าสตาฟโค้ชของเขาเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์แน่นอน ผมเชื่อว่าเป๊ปคงจะใช้กำลังภายใน ให้ทางพูม่าส่งรองเท้าสีเขียวเนี่ยแหละฮะมาให้ทีมงานทุกคน เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่เงินแพงหรอกรองเท้าคู่หนึ่ง แต่การที่ทุกคนใส่มันทำให้ทั้งทีมงานของแมนซิตี้ดูดี แล้วมันก็ได้ใจว่าเป๊ปในฐานะที่คุณเป็นพี่ใหญ่ คุณเป็นพรีเซนเตอร์ คุณสามารถใช้กำลังภายใน ให้ทีมงานทุกคนดูดีเหมือนกับเขา และปกติคนไม่เคยใส่ใจหรอกครับ ว่าสตาฟโค้ชจะใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร แต่การที่เป๊ปคิดลึกลงไปกว่าคนอื่นนิดหนึ่งกลายเป็นว่าเขาชนะใจเขาได้ใจทีม แล้วรองเท้าพูม่าซึ่งตัวเขาเองเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้รับความสนใจเพราะมันมี strength in number หรือว่าถ้าเกิดทุกคนพร้อมเพรียงจัดไปอะไรอะไรก็ดูเกรียงไกรแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยครับ หลังจากที่ผมเห็นนี่ ตอนนี้เรากำลังจะได้สปอนเซอร์แล้ว mission ต่อไปของผมก็คือ ทีมงานของผมต้องดูดีที่สุด เดี๋ยวจะมาเผยโฉมให้ดู ว่าทีมแชมป์จะดูดีขนาดไหน และเราจะจับมือกับ partner ด้านแฟชั่นแบรนด์ใด การใช้เงินของตำนานเลสเตอร์ซิตี้เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือครับ ปีกเงินเดือน สิบ ล้านไม่สนมือถือ